ยอดพี่น้องบรรยากาศดักเบรว <coughs> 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 เสร็จแล้วมันเล่นขับเศร้าพี กิงกระเล่นมาเด้อมาเด้อพี่น้องปันเศรอลสิกลับบ้านเนาะยามเฮ้ากันว่ายามกลับเมื่อบ้านเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อนี่ก็คือกระเล่นเนาะปิ่งกระเล่นปิ่งหอกพี่น้องกินข้าวเศรอลกลับบ้านยามกลับพอดีมันๆเ้อเศรอล เดินปลานะามาันี่เนาะสองคนนะ <c oughs> ข้าลามพี่เนาะเสีตะลุยเด็กข้าลามยนี่ยมันก็รักนูนตอนเศร้าพี่เนาะเด้อมันเด้อเบื้งมาลุ้นน้ำกักน,น,นนะว <c oughs> ะม,ม,านานนม,มันสิมันบ่ตอนเศร้าเนาะ ผลเสาเนี่มันสิมันคือตอนคืนวะเนาะม,มาเริ่มน้ำกันมาเริ่มน้ำกันเรียบร้อยนี่โอ้มันตอดเสาเนาะนูทองแดงพี่น้องโอ้มักกระเด้งแงบเลยมนัมนมนัมนมันมันเรียบร้อยนะหนึน่งแต้มละหนึ่งแต้มละ ียบร้อยบ่เบียนกลับแล้วพี่น,น้องนี่โอ้พี่ลอนล่าเลยอ๋อไปวับนี่พี่น้องพันอยู่นี่นี่นูวายเน,นี่นี่คนมันโอ้ยเสียดายเสียดายกระติบมือเอสียเสียดายแหงแ้งเนาะนูวายเนาะ <laughs> Thôi, luôn làm tập phải nào nó, phải nào nặng ta cao này nhỉ nhìn nữa เดือบร้อนเลยนูทงทงขาวขึ้นแอ้วดินสะเลยเห็นนหมสองเต็มละสองเต็มละนูวายเนาะนูวายไปใส่เนาะ อัดใหม่พี่น้องนี่กระบอกชุดโอ้ยเอาหน,น,น,นูไวจากโตมงดูนี่นะอมบานไวขนาดนี้นะสายพานมันอยากเครียดแล้วนะบุธอ่ะเป็นยังไะสู้ๆ รุนแรงต่อไปทำกันแถวนี้คือมืดเหมเนาะวานนี้ทึกนูวายเนาะอยู่นี่เนาะมาลุ้นอีกกว่ามึนทึบป้อต้นเช้านี่ยคืนนี้ทึกนูวายตัวนี้โอ้ึกสองตัวพี่อนเนาะอ๋อเนี่ยหนูทองแดงพี่นเนาะ โ <To> อ no, ah, ้โธ่นี่สุดยอดเลยนูยุค4.0มันยกกลับขึ้นมาสาีมกินบดขอบพดนี่อีกตัวนึงนะทองแดงทองแดงอ่ามันมาุนํากันรุนํากัน กันต่อันทึกตัวนึงแล้นะพี่ยน่ะบ่ลรุ่นว่ามันจะแมนนูวายหรือวะนู่ทองแดงทองขาวโอ้ทองขาวพี่ยน่ะใช่คนนี้นะแล้วทองขาวตอนเสาร์นี่มันทองขาวเนาะพี่ยน่ะบาเห็นยังบันทึกนูวายจากตัวถนัตอนเ้าร์ โหละกันดานพี่น้อเส้นทางพรบุพัดเนาออยู่นี่นะทองขาวพี่น้องมัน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  <c oughs> អឺមន្មានទៅមន្មានទៅមន្មាននុវាយទៅទៅនេះអូបន្តึกសំពីដល់น่าจะมีนูวายนูพุกเนาะแถวนี้เพราะว่าบ่ຖືກ เดอ๋ม yeah, oh, oh, mm ันเด้อโอ้บมดอกแล้วพี่น้อาคืนถกล่างนึงยนี่ล้างนี่ถกนุ่แดงตัวนึงล้างที่สองล่างทิ่สองเอ้ย ย้าหเลือเฮ้ยเบ็นกับเบ็นก sì> ับดักโอ้เบ็นกับพี่น oh, ้องในพาดพันธ์อยู่รุ่มพันละแล้วน้องพี่น้องพุนลงไปหอด้วยพันละถึกหนูวายตัวนึง ขึ้นนี่ก็ทึกสามสองตัวเนาะพี่น้องใช่โอ้หนูวายทตะ,ะพี่นนอะทึ่งพี่เนาะมันลงมาหดกระหวยพี่โอ้ยังเอวโปกโอ้หนูวายทตะพี่นนอะบังโอ้มีสเตปปูลูเนาะ มันมักกระเดงง็บนะตู่แม่อะมันๆๆนี่ก็บ่เห็นกลับว่เนาะแม่คนมาเอาแล้วบ่นี่เอาลุ้นนํากันลุ้นนํากันพี่น้องชอกบเนาะบางทีอาจถึกนูว่ตกนี้คือเมื่อกี้เนาะ หรือว่ามีคนมามาเดินป่าท่านี่หรอขจ้าเห็นแล้วขจ้าเอาเอาไปละนี่เรียบร้อยอู้หนูพุกนี่มัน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 หนุกขมพี่เนาะหนูพุกนี่ตกอยู่นี่โอ้โหหหหมัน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 ยิ้มแด้ยิ้มแด้เอ้ยยกโฟยกโฟโอ้มันลุดเนาะพี่เนาะ คือว่ามีคนเมา,าแล้วมันบัดเ้าเนาะตอนคืนเราบดถือเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่โอ้ตัวแม,ม่เนี่ยมักสเต็ปปลูนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผมมีแหง้งเนาะพี่น้องนอเนาะผมดิเมื่อย์เลยถือกระเล่นพี่นเนาะ ่กะเล็นงาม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 ลายพี่น้ามันมันด้วย5กระทึกด้วนาเห็ที่ตัดซ่าวเนี่ยอย่าต่อป่อยเสียบร้อยท้องคาวพี่หน้า หนูคมเอยหนูวายใส่หมดเนาะตัวหนึ่งโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยมามามาใสทุกทางวะเริ่มที่ทำเตจิ้วรูปบินตาเงี่ยถึงหกตีโอ้รียทึกมือนะทึกมือเนาะ โอ้กลับหายเนาะพี่น้องนี่โอ้ทมันพันท่นี้แปนมดเามาลุ้นนํากันเนาะซอกอีกว่ามันตกเท่นี้บ่รามีคนเอาเนาะมาดูนํากันพ่อทมันสิฮอดห้วยพ่นล่ะง

ฮึๆๆตัวนี้ใกล้เจอตริกกับมันเหมือนกันนี่แต่ตอนคืนบ่เห็นเนาะเดี๋ร้อยพี่น้องตอีหยังล่ะนี่จนฟอนบ่แม่นมันพี่น้องแม่พานเพิ่นเฮ็ดแล้วอันนั้นน่ะตอีหยังนี่ฟอนบ่ก็บ่แม่นฮู้เนาะตอีหยังเนาะัวเลาะห้วยเนาะตัวนี้

ลุนลุนลุนุนเดี๋ยวรออ้วนทองขาวมาจจะถึกหน่วยเลยเนาะจากตัวอยู่นี่นะถึกสักมัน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 ทองขาวเก่ารุ่นน้ำกันใช่ไหม

มันูวัวใหญ่พี่เนาะโอเครูนน้ำกัดต่อนเอาพี่เนาะมันบ่อมานบอ่นบอให้พันพีน่ว่าทึบนัวายเนาะนี่มันนัวายแทบบ่อหรือว่านู่อย่างโอ้บุพพาดเนาะพี่นะบบอบพี่นาะนัวไวนัวาย

บที่กสันมันมันมันสามแยกรถไฟสันนู่นเดยวมันเด้อมันเด้อสองตัวเรนสองเ็มัะบินนะธรรมดา มืวายบ่มึงโอ้สเร็จแล้วพี่น้องมานับกับบงว่าสิครบบ่เนาะโอ้มันจะถึกดานเศ้าถึกจักโตเนาะประมาณเด้อพี่น้องอยไปลยเนาะัเรศูนย์รลยสเจ็ hả ơi đó con ngàn tầm coi. lòi coi. vô coi. Sang vô xuống chút. Rồi hay này ตัวจ้อนหมดเ,เมื่อละบุพซื้อเนาะศพแหลมๆหลมเลยสะสมหมู่เขาเอิน้นว่าหยาแล็กนาเลยถือกลับพี่น้องมันมาอันนี้นะนุพุกสองตัวพี่น้องนุพุกหรือว่มน,นุคมเนาะบางทินเขาเอินนะ้นว่าะนุคมบางทินเขาเอิญน,นุพุก นี่ไงนูวายเนาะพี่เนาะวายสามโตนั่นต,ตัวแม่นนเ,นเนาะนี่ทองขาวนูแดงขับมาในอเนนี่นน่ะนับกับดักเนาะวะมันสิครบรเลยวะจากนับแล้วครับเจ้าก็สองเสียก็จะเดินทางเนาะกลับบ้านพร้อม นูคมซีโตนไวยหกแปดโนไว้แปดกับของแท้นี่ตัวนึงนะ่ะอ่าผลงานมื่อนี้นะ่ะพี่หนะักสวยบ้างนะ่ะมันมนันเออมานะียแตงงูตัวนึงเนาะพี่นะ้องงูยุทงเนาะบอได้ออกออกมางูตัวนึงหรือเปล่ ได้งูแล้วก็ได้ปูเนาะ14 25 คิวเลยพี่น้องตัวเนี้ยนะจะกินแซบเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ใช่ว่าไว้สำเนานะพี่น้องนะมักฮักในการซองยูฮาก,กินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดนะ้อเขอเป็นแห่งบรรณาการในการซองอยูฮาก,กินครั้งต่อไปนะพี่น้องนะขอบไปเบิ่งได้นะพี่น้องช่องยูทูบคนเดินป่าครับผมว่ามันแน่นอนพี่น้องอกับต้องขออภัยนะพี่น้องนะครับมาแม่นว่ามาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเนี่ย กับมาซอยู่หากินกับบ่มีนเนี่ยครบเนี่ยกินพี่น้องขับได้ดินลนมาซอกอยู่หากินเด้อะวันนะ่ะสนท o n เลยพี่น้องพบกันมาในโอกาสหน้าเนาะคลิปต่อไปนะพี่น,น้องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากไว้ซ้ำหน่อยกันโ้ด <laughs> เฮ้มันมันะเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง